ข้อ 11 นะคะ แผ่นโลหะขนานกันห่างกัน 0.05 เมตร ทำเป็นตัวเก็บประจุมีค่าความจุ 90 พิโคฟาราด ดังสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะมีค่า 300 นิวตันต่อไมโครคูลอมป์ อยากทราบว่าตัวเก็บประจุนี้นะคะ มีประจุจำนวนกี่คูลอมป์ ประจุกี่คูลอมป์ ก็จะได้เป็น C เท่ากับ Q ส่วน V ก็จะได้ Q เท่ากับ C เท่ากับ Q ส่วน ED นะคะ ก็จะเป็น ก็มาแปลงสูตรตรงนี้ให้เป็น Q เท่ากับ CED นะคะ ก็จะเป็น 90 90 ตรงนี้ 4 พิโคฟาราด ก็จะเป็น 10 ยกกำลังลบ 12 นี้พิโคฟาราด ก็มาคูณด้วย 300 แล้วก็คูณด้วย 10 คูณ 10 ยกกำลัง 12 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 2.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 หรือว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 3.0 คูณ 10 ลบ 9 คูลอมป์ค่ะ